It is เขาเขียว Park. We are going to go. Oh, with me too. With me too.
รถออกจากสถานี
We're gonna go to see หมูเด้ง Right there. Let's go. Let's go.
ชิเสียนี่
ได้เห็น
เดินต่อ
This one อันนี้คือตุน
พูดแล้ว อ๋อหมูตุ๋น
กินอยู่
กินใหญ่เลยเออโอ้น่ารักข้าวหมูเด้งสิ
ใช่ใช่หมูเด้งหมูเด้งไปหาหมูตุ๋นค่ะ
อ่ะมังกี้อื่นเขากินตลอดคนเนี้ยนี่ไป
จะไปหาหมูตุ๋นค่ะ
โอเคอันนี้น่าจะเป็นพ่ออันนี้เป็นคือตัวนี้ที่กินอยู่อุ้ยกินเหรอหืมเขาออกมาด้วยอ่ะหวานหวานขึ้นมาอุ้ยขึ้นมาจริงเอาขึ้นมาเลย
หัวมานี่หัวมา
เหมือนที่มาน่าเป็นหนังไก่อ่ะดูดิหนาวไหมอ่ะ
ตัวเอ่อมาแล้วตัวแรกเป็นหมูแล้วก็ลงแล้ว
กำลังลงน้ำโอ้ไอเหมือนคาปิบาร่าแพนด้าจูแล้วตุ่มอุ้ย
หมูมันเป็น
จริงๆวันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากอากาศเย็นมากๆเลยถ้าเมืองไทยอากาศอย่างนี้ทั้งปีคงจะดีเลยเนาะน่าอยู่มากเลย
Himana, can you send it to me?
มินมิน stop stop I can
It's
มาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
Baby, baby,
It's funny. It works so good.
And then jump.
We can wait in the wait ด้วย the the first one wait.
Jump. Jump, jump, jump,
อืมรถติด
jump,
รถติด
jump, jump, jump.
สำหรับนกเพนกวินนะครับที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนั่นเองนะครับนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของเขานะครับอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้นะครับพบมากนะครับในตะวันไข่นะครับอยู่ตามแถบชายฝั่งทะเลนะครับหรือว่าลำโขดหินนั่นเองนะครับ
Jump, jump, jump.
สามแต่อยู่ที่ห้าวันนะครับก็จะฟักออกมาเป็นตัวลูกน้อยนั่นเองครับ
Feed the penguin.
อ่ะ มาน่าโชว์มินมิน the fish หน่อย มินมิน wanna see fish อุ้ยอุ้ยมินมิน and เด้ง และมินมิน and คาปิบาลา
เด้ง
แคปิบาลา ไม่มีอ่ะ
Mommy, capybara.
ไหนโชว์ซิว่า is inside
This is a capybara. Dog capybara.
อืม
Another one is in my bag.
อืม
Capybara eating a lot of food.
จริง
And another one sleeping.
Head โอ้
Where's his?
เออแดดแดดก้นก้นโอ้ย Head, see the head? So we
Mommy, man.
maybe อ่ะเอามานะเร็ว go up อ่ะเร็วเร็วขึ้นขึ้น
The elephant learning station.
เราก็รับชมไปพร้อมๆกันนะครับผมกิจกรรมช้างนะครับไปเขาเรียกว่า ไปทำงานนะครับ เพราะว่าช้างที่ทำด้วยนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะให้ช้างเนี่ยลงไปเพียงลำพังนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับเขาก็จะแหวกว่ายนะครับ ในการเล่นน้ำนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่อยู่ห้องด้านล่างนะคะ ประตูทางออกนะคะ
On the top.
The air keep walking on my.
Let's go afternoon adventure. We're gonna go feeding more animal.
We're gonna buy the shirt. And this is my. This is a deer and I'm scratching it. This is a female or male? The sh- this is the the deer that is inside YouTube.
What?
Mommy. Hello, deer on the headlight.
Look so cool.
This is a elk deer. Reindeer.
ไม่ใช่เรนเดียร์อ่ะ มานะ อ่ะ
This is a elk uh
เอล เอลเดีย
deer. Elk deer.
ไม่ Bye. This is you.
เราอยากขึ้นด้วยค่ะ
<laughs> อ่ะ ดีมาก ดีมาก พี่เขาเห็นละ โอเคอ่ะขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอางั้นเอาเข้าไปเอางั้นเอาแล้วนะอ่ะกินไหมเนี่ยเอากินจากมาหน้าเอ้ย
ดึงแรงนะเนี่ยอะลูก
เอาไปหมดเลยเก่ง อืมมิมิให้ โอ้ยมิมิ โอ้แต่แล้ว
หมูเด้งตื่น
ดีดีดี
ฮัลโหลฮัลโหลหมูนั่นแหละนั่นแหละ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ดีดีดี
เด้งเด้งเด้ง
ดำนะอ่ะ
เราขึ้นมา
ลงด้วยลงด้วย
ด้วย
แม่บอกผิดทางไปทางนู้น
อ้าว
อืม
ทำไมล่ะ
แม่บอกไปทางนู้นเถอะ
เธอต้องมาทางนี้ต่อสิ เร็วหันหน้ามาหน่อยสิ
เนี่ยหมูเด้งแบบทำไม
หันหน้ามาหน่อยสิ
แม่อยากลงอยากล
บอก หนูอยากลงเออหนูอยากลง
ง อยากลง
หนูอยากลง
แม่
หน้ามันน่ารักจังเลย
ไปทางนู้นไปทางนู้น อยากลงอยากลงอยากลง
แกแอบตัวโตขึ้นนี่หว่าเนี่ย
อยากลงอยากลง
มัน ไม่ใช่ลงทางนี้ไงต้องลงทางนู้นพี่เขาเอ้า
ลงอยากลง
ลงได้เหรอ มันลงได้เหรอลูกลงได้เหรอตุ่ม
อยากลงอยากลง ปุ่ม
อ๋อ
เย้ ผิดทางเนี่ยผิดทางอีก ดูก้นสิ
หรือว่าหักก็สามารถออกโลกนะครับ
เนี่ยแต่เบบีเหมือนมินมินเลยเกาะมามีอย่างเงี้ย
ถ่ายวิดีโอแล้ว
Tiger cage and then Dick is trying to climb.
So This is a tiger inside. It look at me.
To drink water.
It looks like come to
Kitty. Oh.
come to drink water.
Come to drink water.
What if it accidentally out? Oh.
This is the end of our This is the end of our Bye bye. It's the end of our Khao Kheow trip. I liked it. It was fun.
Is it fun? Which part that you like the most?
Uh, when we see Mudeng, wake up.
มัน
The one I like the most is uh, this part, Mudeng, penguin, yeah, elephant show, and then riding on the bus,
อ่า
and then feeding the giraffe. I like also the green zone too.
โอเค
I also like when I
Oh, I should have just said it. I like everything.
see
เออแค่นั้นแหละ
the deer, the elk,
แต่เดีย
Oh yeah, I like the deer too, and then the
the elk deer. I like when I feed the elk deer 'cause it's so cute. Bye bye. That sound. It's a lion. Is it a tiger or a lion?
But this is a tiger zone, so should be tiger.